Description และ RunKey ของ Unknown ตัวที่ 2 นะคะ Habit เป็น shrub ค่ะ ใบเป็นใบเดี่ยวนะคะ ดูจากตรงตำแหน่งนี้ ก็จะเห็นว่า ก้านนี้ออกมาเป็นใบใบเดียวนะคะ simple แล้วก็แต่ละข้อก็ออกมา 1 ใบนะคะ ดังนั้นก็จะเป็น Phyllotaxy เป็น alternate ดูที่ดอกค่ะ ดอกเนี่ยเราดูที่ calyx ก่อนนะคะ อันนี้คือชั้น calyx Calyx เนี่ยมีจำนวน นับนะคะ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะคะ มีจำนวน 5 กลีบ แล้วก็เป็น gamosepalous อันนี้เห็นชัดเลยติดกันเยอะมากจนกระทั่งว่า มองไม่ค่อยออกว่าแยกเป็นกี่กลีบนะต้องอาศัย ดูในเรื่องของตุ่มที่มันขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ส่วน corolla มี 5 ก็ชัดเช่นเดียวกันเป็น gamopetalous การเรียงตัวของ กลีบดอกในขณะที่เป็นดอกอ่อนก็ เห็นได้ชัดว่ามัน ชนกันเฉยๆนะคะ ไม่มีการซ้อนทับ เพราะฉะนั้น estivation ก็เป็นพวก valvate ถัดจากชั้น calyx กับชั้น corolla ก็คือชั้นของสเตเมนนะคะ สเตเมนจำนวนมีทั้ง 5 และ 6 นะคะ ตัวดอกนี้มี 6 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ อาจจะมี 5 ถึง 6 ก็ขึ้นอยู่กับกลีบดอก วันนี้กลีบดอกมี 6 ด้วยนะคะ เพราะเวลาสอบเนี่ยมี 5 หรือมี 6 เขียนมาเลยค่ะ ไม่เป็นไร นะคะ ตัวสเตเมนเนี่ยติดอยู่ที่กลีบดอก ถ้าดูจากรูปนี้นะคะ เรียกว่า epipetalous อันนี้คือ stamen position กรณีที่สเตเมนมีจำนวนเท่ากับกลีบดอก ก็ต้องดูตำแหน่ง ถ้าดูแล้วเนี่ยจุดออกของสเตเมนเนี่ยอยู่ระหว่างกลีบนะคะ อันนี้ก็เลยเรียกว่า stamen alternate to the corolla lobe ชั้นของ gynoecium อันนี้คือ ovary มีจำนวน 1 เดียว สไตล์นับจากตรงนี้ นะคะ มีจำนวน 1 เดียวเหมือนกัน สติกมาก็ 1 ค่ะ เมื่อเราผ่า cross section นะคะ ก็จะได้รูปนี้ ก็จะเห็นว่ารูปนี้เนี่ย ก็คือมี2ล็อกคู่ ตรงนี้ก็เป็นจุดออกนะคะ อันนี้คือ1 carpel และอีกฟากหนึ่งก็คือ1 carpel เพราะนั้นก็จะเป็น2 carpel Axile presentation ผลจะเป็นประเภท fleshy fruit นะคะ แล้วก็มีหลายเมล็ด เรียกกันว่าเบอร์รี่ เรามา run key กันค่ะ Key to Families นะคะของ The Malayan Seed Plants โดยส่วนเข่ง จาก General Key เราก็ไปสู่ Dicotyledon เรามาถึง Dicotyledon นะคะ อันแรกก็คือของเรามี Calyx และ Corolla นะคะ Calyx และ Corolla both present forming two different series ข้อ 2 นะคะ เราเลือก 2 ล่างนะคะ Petals เหมือนเดิมนะคะ ไม่เติม more or less Petal united the corolla falling away as a whole when shed ของเราอยู่ในกลุ่ม ovary superior ค่ะ ก็เลยเป็น 3 บนและเป็นกลุ่ม E เราจะไปเริ่มที่กลุ่ม E นะคะ มาถึงที่กลุ่ม E นะคะ Plant leaflet saprophyte usually yellowish อันนี้ของเราไม่ใช่นะ ดังนั้นเราจะผ่านตรงนี้ไป แล้วเราก็จะไปที่ตัวข้อ 1 ที่ 2 นะคะ 1 ที่ 2 เนี่ยก็คือ plant not as above นะคะคำว่า not as above ก็คือไม่เหมือนข้างบนนะคะ แต่เวลาเขียนก็จะเขียนว่า plant not leaflet saprophyte นะคะ ข้อ 2 นะคะ ก็เช่นเดียวกัน not aquatic herbs ข้อ 3 นี่ gynoecium composed of two to several more or less free carpel นะคะ ยังคงย้ำคำว่า free carpel free carpel เนี่ยจะแปลว่าหลายรังไข่ ของเราเป็นรังไข่เดียวค่ะ ดังนั้นเราก็จะเลื่อนลงมาที่ 3 ข้อที่ 2 นะคะขา 3 ล่าง Gynoecium composed of นะคะเว้นไว้ตรงนี้นะคะ United Carpels นะตรงนี้เราจะบอกว่าเท่าไหร่ก็คือของเราเนี่ยบังเอิญเป็น2 carpel นะดังนั้นเราก็จะตัดนะคำว่า one carpel ออกนะใช้คำว่า two united carpel ดังนั้นคำข้อ 3 เราก็จะเขียนว่า Gynoecium composed of two united carpel นะถัดมาก็เป็น number of stamen more than the corolla lobe C ที่ 1 นะคะ C ที่ 2 หรือ C ด้านล่าง number stamen as many as the corolla lobe or fewer ของเราเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้น number of stamen as many as the corolla lobe ค่ะข้อ 5 เป็นเรื่องของ habit นะคะเขาบอกว่าถ้า habit เป็น climbing นะคะ แล้วก็มี tendril ก็ให้ลงข้อ 5 แรกของเราไม่ใช่นะก็เป็น not climbing by means of tendril ถัดมาข้อ 6 นะคะ ข้อ 6 นี่เริ่มแยกระหว่าง stamen as many as the corolla lobe and opposite them นะกับกลุ่มที่เป็น stamen as many as and alternate with the corolla lobe or fewer นะคะของเราเป็น alternate with the corolla lobes นะแค่นี้เลยนะคะ ข้อ 7 ovary ของเราเป็น two loculate เนาะเขียนง่าย ovary two loculate ค่ะข้อ 8 ยากหน่อย fruit of four one seeded nutlet or drupelet or a more or less lobe drupe with bony seed ของเราเนี่ยเป็นเบอร์รี่นะคะ เพราะนั้นไม่ต้องสนใจตรงนี้นะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าตรงนี้เป็นผลแห้งหรือว่าเป็น drupe นะคะ เป็น nut หรือว่าเป็น drupe เนี่ย ก็ค่อยมาดูตรงนี้อีกทีนึงของเราก็จะเป็น fruit a berry นะคะ not of nutlets เขียนง่ายเลย ข้อ 9 fertile stamen the same number as corolla lobe ใช่ไหม ใช่นะคะข้อ 10 leaf opposite over ของเราเป็น leaf alternate นะคะ ก็11มาอีกแหละ aquatic herb ของเราไม่ใช่นะคะเขียนยังไงคะ เขียนว่า not aquatic herb พอมาข้อ 12 นะคะ ข้อ 12 นี่ เขาจะเริ่มแยกระหว่าง 1 ถึง 2 locule กับ 3 ถึง 10 locule เนาะ อันแรกจะเป็น ovary 3 to 10 loculate อันที่ 2 เป็น1 หรือ 2 นะคะของเราก็เป็น ovary 2 loculate นะคะ ตัว usually อะไรต่ออะไรไม่เอานะคะ และมีคำว่า or เมื่อไหร่ก็ให้ เลือกระหว่างหน้า or กับหลัง or อันนี้เราต้องตัดคำว่า usually one two ไปนะคะดังนั้นก็เวลาเขียนก็จะเขียนแค่นี้ ovary two loculate นะ sometimes also with false partition ของเราไม่มีนะ ถัดมานะคะเราก็จะมา ข้อ 13 แล้วค่ะ Calyx of five separate sepals อันนี้บอกว่าเป็น polysepalous นะเป็น polysepalous ของเราเป็น gamosepalous ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะผ่านข้อ 13 แรกไป ก็กลายเป็น calyx นะคะ 4 to 5 ของเราเป็น 5 lobe นะคะ ไม่เชิง lobe เป็น tooth นิดเดียวอ่ะเป็นที่ฟันยื่นมานิดเดียว style entire ก็คือ สไตล์มีหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะก็แค่นี้ นะเราต้องตัดหมดเลย ข้อ 14 มี 2 ข้อให้เลือกนะคะก็คือข้อแรกคือ leaf cauline ข้อที่ 2 คือ leaf basal นะ ระหว่าง leaf cauline กับ leaf basal เนี่ยต่างกันยังไง กรณี leaf cauline เนี่ยก็คือมีลำต้นค่ะ มีกิ่งนะคะมี node แล้วก็ node ก็แยกจากกันชัดเจนนะคะ นะอาจจะ เป็น phyllotaxy เป็นอะไรก็ได้นะคะ แต่ที่สำคัญคือมีลำต้นตรงนี้ค่ะ มีกิ่งมี node นะคะ แต่ถ้าเป็น leaf basal เนี่ย ถ้าจำหัวไชเท้าได้ หัวไชเท้าเป็นแบบนี้ นะแล้วลำต้นมันอยู่แค่นี้ค่ะนิดเดียว เพราะฉะนั้นใบของมันก็ออกมาแบบนี้ มันเหมือนออกมาเป็นกระจุกข้างล่างนะคะ แต่จริงๆมันมี node เหมือนกันเพียงแต่ node มันค่อนข้างที่จะอยู่ชิดกันแบบนี้ นะคะ อันนี้เรียกว่า basal คือพอดูจากพื้นดินอันนี้เป็นพื้นดิน นะเหมือนมันโผล่จากพื้นดินออกมานะ อันนี้ก็ของเราก็เป็นประเภทที่มีกิ่งนะคะมีกิ่งมีลำต้นชัดเจนดังนั้นก็ ไม่ใช่ basal แน่ของเราเป็น leaf cauli แต่ มาดูลักษณะต่อนะคะ เขาบอกว่า flower เนี่ย in cymes หรือ solitary นะคะของเราเนี่ย ไม่ใช่ดอกเดี่ยวแน่นะคะเดี๋ยว ถ้านั่นกลับไปดูก็จะเป็น cymes นะคะเป็น fruit a berry นะออกแคปซูลของเราเป็น berry เนาะ วง Solanaceae นะคะ ตัวในกรณีของ fruit ที่เป็นแคปซูลนะคะในที่นี้ถ้าจะ เป็นวง Solanaceae ได้เนี่ยนะคะ เขาบอกว่า จะต้องไม่แตก ขวางนะคะไม่แตกด้านขวาง ของตัว fruit นะ ว่าเขาใช้คำว่า if so then not transversely dehiscing นะคะคำว่าไม่แตกด้านขวางคืออะไร ปกติแคปซูลตัวนี้มัน ยาวๆแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นก้าน ที่เป็น calyx นะ ถ้าแตก transverse คือแตกด้านนี้แต่ถ้าเป็นพวก ที่อยู่ในวงนี้เนี่ยต้องแตกด้านตามยาว อย่างนี้เสมออาจจะเป็น loculicidal capsule หรือว่า อาจจะเป็นsepticidal capsule อะไรก็ได้แต่ไม่ใช่แตกตามนี้นะคะอันนี้ไม่ได้ ค่ะก็ตกลงว่า พืชชนิดนี้อยู่ในวง Solanaceae ค่ะ